ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ที่ท่านเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ย คือ Paint Protection Film ที่เป็นสีทึบ ไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะครับ มันจะแตกสติ๊กเกอร์เนี่ยมันแค่เปลี่ยนสีรถแต่มันกันอะไรไม่ค่อยได้ เพราะมันเป็น พี วี ซี ย้ำนะครับ เป็น พี วี ซี อายุการใช้งานประมาณ สอง ปีบวกลบ แต่ Paint Protection Film เนี่ยอยู่ได้ถึง เจ็ด ปี ท่านผู้ชมครับ อันนี้นะฮะ ที่ผมเคยพูดใน episode หนึ่ง ว่า ความหลากหลายของสีสันของตัว Paint Protection Film ทำมานะครับ ไม่ใช่เฉพาะกับรถใหม่ นะจริงอยู่ครับ ถ้าเป็นรถเก่าเนี่ยที่มีรอยขูดขีดมาบ้าง มีรอยขนแมวเพียบ มันพอปรับได้ หมายความว่ารอยขนแมวต่างๆ ที่ท่านอาจจะชินตาแล้ว แต่ว่ามันไม่สวยหรอกครับเราไปดูใกล้ๆจะเป็นรอยเส้นๆเต็มรถเลยนะครับ ร้านค้าสามารถที่จะฟื้นฟูได้ครับ ไม่ยากครับ นี่เรื่องที่หนึ่งนะครับ รถเก่านะฮะท่านจะจะปลุกชีวิตสีขึ้นมา ไม่ต้องไปทำสีนะครับ เพราะมันไม่ได้ชนไม่ได้บุบอะไรมานะเพราะฉะนั้นเราทำสีใหม่เราไม่คุ้มแต่การเอารถมาเคลียร์ผิว โดยเทคนิคการเตรียมผิวอย่างเนี้ย เคมีต่างๆ สมัยนี้มีเยอะเลยครับ พอเราจะเลือกติดฟิล์มที่เราเอ้ยเราไม่การให้เกิดรอยอีก เราไม่ต้องการจะไปเสี่ยงภัยกับเรื่องเสี่ยงที่ดีไซน์อีก นะ ถ้าเป็นติดใสไปมันอาจจะเห็นร่องรอยเดิมอยู่บ้างแต่อาจจะไม่สวย ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ที่ท่านเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ย คือ Paint Protection Film ที่เป็นสีทึบ นะแทนที่จะเป็นใสแล้วก็เห็นสีเดิมในรถ มันเป็นสีทึบที่คุณสามารถที่จะเลือกไปติดเป็นสิบสิบสีเลยตอนนี้นะครับ นะเป็นไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะครับ มันจะแตกสติ๊กเกอร์เนี่ยมันแค่เปลี่ยนสีรถแต่มันกันอะไรไม่ค่อยได้ เพราะมันเป็น พี วี ซี ย้ำนะครับ เป็น พี วี ซี อายุการใช้งานประมาณ สอง ปีบวกลบ แต่ Paint Protection Film เนี่ยอยู่ได้ถึง เจ็ด ปี เพราะฉะนั้นรถเก่าไม่ว่าจะเป็นราคาเท่าไหร่ก็ตามอาจจะแพงก็ได้ในอดีตที่ซื้อมา เจ็ดแปด ล้าน ซื้อมา ห้า ล้าน ซื้อมา สาม ล้าน ก็เป็นรถที่ท่านเคยรัก แล้ววันนี้ถ้าท่านจะปลุกชีวิตขึ้นมาใหม่ด้วยความเห็นการเห็นสีที่มีความสวยสดงดงามกลับมา หรืออาจจะเปลี่ยนสีเลยก็ได้อาจจะเบื่อสีขาวเป็นสี Porcelain Blue นะครับเป็นสี Porcelain Ash เป็น Red Ferrari Red เป็น เยอะแยะนะครับท่านเปลี่ยนไปเลยก็ได้ครับเราไปแจ้งจดสีใหม่ท่านนั่นเองท่านก็ได้สีใหม่ไปด้วย และมันจะเป็นสีที่เกิดจาก Paint Protection Film นะครับที่เป็นเนื้อเหนียวเหนียว ที พี ยู นะเคลือบอยู่บนรถและจะสวยงามตลอดไปตลอดอายุการใช้งานของ Paint Protection Film ครับรถของท่านจะกลายเป็นรถใหม่โดยที่ท่านไม่ต้องไปทำสีรถเพราะทำสีรถนี่เรื่องใหญ่นะครับและก็จะไม่เหมือนเดิม แต่การติด Paint Protection Film นั้นเมื่อท่านเคลียร์ผิวให้เรียบร้อยรอยขนแมวต่างๆนะเก็บสีบ้างในนั้นนิดหน่อยนะครับท่านก็บล็อกสีนะเก่าด้วย Paint Protection Film ที่มีความหลากหลายสี ราคาอยู่นี้ไม่แพงครับ นะครับไม่ใช่สติ๊กเกอร์ไม่ใช่ พี พี เอฟ ใสแต่เป็น Paint Protection Film ชนิด Color ตอนนี้ออกมาในตลาดเพียบ ห้า ปี เจ็ด ปีเลยนะครับ อายุการใช้งานหรือว่าการรับประกันนะครับ และนี่คือ Ameritech ครับ Reach the Real Standard ครับ